สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่กับแอมอีกแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะแอมจะมาแนะนำทุกคนนะคะ เกี่ยวกับการใช้แอปพลิเคชัน Canva ค่ะ หลายๆคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าแอมชอบใช้แอปพลิเคชันนี้ในการทำ Presentation หรือว่าการทำรูปภาพมากๆเลยนะคะ ซึ่งการใช้ Canva ในระดับเริ่มต้นเนี่ยที่ทำให้เราสามารถทำรูปภาพลงโซเชียลมีเดียต่างๆ ได้ จะมีอะไรที่เราควรจะต้องรู้บ้าง เดี๋ยววันนี้แอมจะพาทุกคนมาลองใช้งานพร้อมๆกันเลย อย่างแรกที่เราควรจะต้องรู้นะคะก็คือชิ้นงานค่ะ ว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยมีลักษณะชิ้นงานเป็นแบบไหน เป็นรูปแบบภาพทั่วไปเป็น Presentation หรือว่าเป็นวิดีโอค่ะ ซึ่งใน Canva เนี่ยมีให้เราใช้งานแบบครอบคลุมเลย อย่างแรกนะคะไปที่ Create Design บริเวณหน้าจอค่ะ เราสามารถเลือกรูปแบบชิ้นงานตามที่เราต้องการได้ ไม่ว่าจะเป็น Document Whiteboard Presentation Social Media วิดีโอ Print Product หรือว่าเว็บไซต์ค่ะ แต่ว่าถ้าเรามีขนาดอยู่ภายในใจอยู่แล้ว เราสามารถ Custom Size ใส่ขนาดตามที่เราต้องการได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเพื่อนๆมือใหม่นะคะ ที่รู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าเราจะออกแบบรูปภาพของเราแบบไหนดี เราสามารถใช้วิธีนี้ได้ด้วยค่ะ สมมุติเพื่อนๆต้องการโลโก้ ต้องการเมนูอาหาร ต้องการ Presentation เราสามารถกลับมาที่หน้า Home นะคะ เราเลือก Search สิ่งที่เราต้องการได้เลยค่ะ อย่างเมนูอาหารเนี่ยเราก็สามารถ search เป็นภาษาไทยได้เลย เลือกไปที่เมนูแบบนี้ ก็จะมีผู้คนที่เขาออกแบบนะคะ รูปแบบเมนูอาหารไว้อยู่แล้ว เราสามารถเลือกชิ้นงานของเขามาแก้ไข แล้วใส่รูปภาพตามที่เราต้องการ หรือว่าแก้เทคแล้วก็นำมาใช้ได้เลยค่ะ แต่สิ่งที่แอมจะพาทุกคนเนี่ยทำไปพร้อมๆกันในวันนี้นะคะ ก็คือการออกแบบโลโก้ค่ะ เพราะว่ามีความไม่ซับซ้อนเท่าไหร่ แล้วก็ทำได้ง่ายมากๆด้วยค่ะ อย่างแรกนะคะ เมื่อสักครู่นี้ที่เรา search คำว่าเมนูเนี่ยเราลบไปก่อน เราเลือกเป็นคำว่าโลโก้ค่ะ ก็จะเห็นว่ามีโลโก้เนี่ยปรากฏขึ้นมาให้เราเนี่ยสามารถนำไปทำต่อได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เราก็สามารถเลือกอันที่เราชอบได้เลย แล้วก็มาแก้ไขทำงานต่อค่ะ อย่างที่สองที่ควรจะต้องรู้นะคะก็คือ layer ค่ะ เพราะว่าภาพของเราเนี่ยจะถูกเรียงกันอยู่เป็นชั้นชั้นชั้น อันนี้คล้ายๆกับเวลาที่เราใช้งาน Photoshop เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราหาไม่เจอว่าอยู่ตรงไหนนะคะ อย่างแรกเลยคือให้คลิกไปที่หน้าจอแบบนี้ค่ะ จากนั้นค่ะเลือกที่ Position นะคะ จะเห็นเลยว่า layer ของเราเนี่ยจะปรากฏมาที่หน้าจอแล้วนะคะ ซึ่งเราก็สามารถคลิกเลือกแล้วก็แก้ไขได้ค่ะ หรือว่าถ้าอยากให้อันไหนอยู่บนสุด ก็สามารถเลื่อนปรับเปลี่ยนไปมาได้เช่นเดียวกัน หลังจากรู้ layer แล้วนะคะ ก็จะมาต่อที่ข้อที่สามเลยค่ะ ก็คือการปรับเปลี่ยนสีสันให้เป็นสไตล์ของเราเองนะคะพอเราเห็น layer แล้วนะคะ เราสามารถเลือกไปที่ layer ต่างๆ เพื่อแก้สีสันได้ อย่างแอมอยากเปลี่ยนสีของ background นะคะ ก็กดไปที่ layer background ค่ะ แล้วเลือกสีค่ะ จากนั้นนะคะก็เลือกสีที่เราต้องการ สมมุติว่าแอมอยากได้โลโก้ที่เป็นสีเหลือง แค่เลือกไปที่สีเหลืองเท่านี้นะคะ สีของ background ก็จะเปลี่ยนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถ้าอยากแก้สีสันของตัว text ของเรานะคะ กดไปที่ position เหมือนเดิม แล้วเลือกไปที่ text ที่เราต้องการแก้สีแบบนี้นะคะ จากนั้นกดเปลี่ยนสีค่ะ สมมติว่าแอมอยากได้สีเป็นสีขาว ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เป็นสีน้ำเงินดีกว่า แบบนี้นะคะ เท่านี้สีก็สามารถปรับเปลี่ยนตามที่เราต้องการได้ แล้วก็เป็นโทนตามที่เราอยากได้นั่นเองค่ะ ข้อที่สี่นะคะก็คือการแก้ไขตัวเทคค่ะ แน่นอนว่าโลโก้ที่เขาออกแบบมาเนี่ยมันไม่ใช่ชื่อของเราค่ะ ถ้าเกิดว่าเราอยากได้เป็นรูปแบบของเราเองเนี่ยเราจะต้องแก้ไขเทคให้เป็นของเราด้วย กดไปที่ position เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เลือกไปที่ตัวอักษรที่เราต้องการแก้ไขค่ะ อย่างแอมเนี่ยต้องการแก้ไขตัว M ค่ะ ให้เป็นตัว B เป็นชื่อของแอมเองนะคะ แอมก็จะคลิกไปที่ตัว M ค่ะ จากนั้นดับเบิลคลิกค่ะ ไปที่ตัวอักษรของเรานะคะ แล้วก็ทำการแก้ไขเป็นตัว B แบบนี้ แต่ว่า position มันอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะคะ เราก็ต้องทำการเลื่อนเขานิดนึง แบบนี้ นี่ ได้ไหม แล้วก็ตัวฟอนต์เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นจากหน้าจอของแอมเลยว่าบริเวณด้านบนเนี่ยเขาจะมีรูปแบบตัวอักษรให้เราปรับเปลี่ยนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีสัน ความหนาบางนะคะ ตัวอักษรแบบขีด การจัดกึ่งกลางหน้ากระดาษ ขนาดของตัวอักษรไปจนถึงรูปแบบของฟอนต์นะคะ เราก็สามารถเลือกฟอนต์ที่เราต้องการใช้ได้เลย ซึ่งฟอนต์ภายใน Canva เนี่ยก็จะมีให้เราใช้งานเยอะแยะมากๆ แต่อย่างแอมเนี่ยจะไม่เปลี่ยนฟอนต์นะคะ เพราะว่าแอมชอบฟอนต์ของเขาอยู่แล้ว ต่อมาข้อที่ห้านะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่อยากจะใส่รูปภาพลงไปในภาพของเราเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือ element ต่างๆนะคะ เราสามารถดูที่แถบด้านข้างของหน้าจอ Canva ของเราได้เลยค่ะ เขาจะมีให้เราสามารถเพิ่มรูปภาพจาก Camera Roll ของเราได้ หรือว่าจะเพิ่ม Element ก็ได้ค่ะ อย่างแอมเนี่ยชอบ Element ของ Canva มากๆ เพราะว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ เราก็สามารถกดไปค่ะ แล้วก็ search สิ่งที่เราต้องการก็ได้นะคะ หรือว่าเลือกบริเวณด้านข้างตรงนี้ก็จะมีแนะนำขึ้นมาค่ะ อย่างแอมเนี่ยอยากได้รูปโบนะคะ แอมก็จะ search คำว่าโบแบบนี้ ก็จะมีโบปรากฏขึ้นมาให้เราใช้งานเยอะแยะเลย ถ้าอยากได้เป็นกราฟิกนะคะ ก็กดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ แล้วเราก็เลือกสิ่งที่เราต้องการนะคะ แทรกเข้ามาในรูปภาพของเรา นี่ เมื่อเราเพิ่มรูปภาพของเราแล้วนะคะ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนนะคะ เพิ่มความเล็กใหญ่นะคะ ปรับรูปแบบนะคะ จะเอียงซ้ายเอียงขวาแบบนี้ก็ได้ นี่สามารถปรับไปมาแบบนี้ได้เลย อย่างแอมอยากได้เล็กลงหน่อยค่ะ แล้วก็มาอยู่บนชื่อแอมแบบนี้ นี่ แล้วก็สีสันนะคะ ก็สามารถแก้ไขได้ค่ะ จากแถบบริเวณด้านบนค่ะ เราสามารถเลือกสีที่เราชอบแบบนี้ได้ แต่แอมคิดว่าสีดำเนี่ยน่าจะเหมาะกับรูปนี้มากที่สุดค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราปรับแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้รูปแบบตามที่เราต้องการแล้วก็คือการเซฟค่ะ ก็กดไปที่แชร์เพื่อทำการเซฟค่ะ แล้วเราก็เลือก Save As นะคะ จากนั้นเราสามารถเลือกรูปแบบไฟล์นะคะ ตามที่เราต้องการได้เลย ถ้าเกิดว่าเป็นพวกไฟล์โลโก้เนี่ย แน่นอนเขาก็จะแนะนำเป็นไฟล์ พี เอ็น จี ค่ะ แล้วเราก็เลือกขนาดที่เราต้องการได้เลยนะคะ ว่าอยากได้ไซส์ขนาดไหน จากนั้นก็ทำการดาวน์โหลด แค่นี้นะคะ ไฟล์รูปภาพเนี่ยก็จะไปอยู่ในอัลบั้มรูปภาพของเราเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับการใช้ Canva ในระดับพื้นฐานนะคะ เพื่อทำการแก้ไขชิ้นงานนะคะ แก้เทคแก้สี ใส่ Element นะคะ เพื่อนำไปใช้งานต่อนั่นเองค่ะ แต่ว่า อี พี หน้านะคะ แอมก็จะลงลึกลงไปกว่านี้ค่ะ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถนำไปใช้งานต่อในด้านของการขายของออนไลน์ หรือว่าทำภาพโพสต์ลงโซเชียลมีเดียได้ค่ะ ซึ่งอยากให้เพื่อนๆเนี่ยติดตามกันให้ดีสำหรับ อี พี ต่อไปนั่นเองค่ะ ยังไงเดี๋ยววันนี้นะคะ แอมคงจะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วย สวัสดีค่ะ